สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึงนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวสหรัฐคนนี้ ซึ่งมีความน่าสนใจมากๆ ซึ่งอันนี้จริงๆ ผมก็ไม่ทราบว่าตอนนี้เธอมีกระแสมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าจากคลิปที่มันผ่านตามาใน Facebook แล้วก็ผมเข้าไปดูต่อใน TikTok เนี่ยรวมไปถึง IG ของเธอ เธอกระโดดสูงมากๆ ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะใช้ AI หรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้ AI มันเยอะนะครับ คือภาพมันเธอเนี่ยกระโดดขึ้นแบบตบสูงมากๆ ผมก็เลยเข้าใจผิดว่ามันดูแปลกๆนะ เหมือนเป็นภาพที่แบบว่าเป็นภาพที่ไม่สมจริงไม่ธรรมชาติ แต่พอมาดูเนี่ยปรากฏว่าเธอกระโดดได้แบบนั้นจริงๆ ซึ่งเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2023 นะครับ เธอชื่อว่า Mya Allen หรือ Mya Allen อาจารย์ว่า Mya Allen ก็ได้นะครับ แล้วก็อายุยังน้อยด้วยเพราะว่าเพิ่งเข้ามหาวิทยาลัยเอง ความสูงของเธอเนี่ย 178 เท่านั้น แต่ว่าจุดตบเนี่ยนึกว่าอีโกนูเลยทีเดียวนะครับ มีจุดตบอยู่ที่ 333 เซนติเมตร อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลของทางฝั่งสหรัฐ ซึ่งถ้าดูจากการกระโดดตบของเธอนั่นแหละครับผม มันก็สูงจริง จนนึกว่ามันเป็นภาพตัดต่อ <laughs> กระโดดอะไรจะขนาดนั้น เรียกว่าขึ้นมาแทบทั้ง ก็คือตรงบริเวณหน้าอกของเธอเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆตะข่ายเลยทีเดียว แต่ถ้าดูจากรูปร่างเนี่ยอาจจะไม่แปลกใจนะครับ เพราะว่าอารมณ์เนี่ยดูขานะครับแข็งแรงมากแล้วตัวก็คือสำหรับทางนักกีฬาต่างประเทศเนี่ยถือว่าไม่สูง 178 เท่านั้นแล้วขาขนาดนี้ก็ไม่แปลกใจที่เธอจะมีพลังกระโดดขนาดนั้น นี่ก็เป็นภาพนะครับ นี่แหละครับภาพที่ผมเห็นเราผมนึกว่า AI ก็ตอนแรกก็ปล่อยผ่าน แต่ว่ามันขึ้นมาหลายทีเหลือเกิน ก็เลยตัดสินใจดูปรากฏว่ามันไม่ใช่ AI กระโดดสูงจริงๆแล้วมันไม่ใช่ช็อตเดียวนะครับมันจะมีหลาย ๆ จังหวะด้วย คือหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันเป็นมุมกล้องนะ เพราะว่ามันถ่ายจากมุมต่ำซึ่งแน่นอนนะครับมุมกล้องช่วยส่วนหนึ่ง แต่ว่าเธอกระโดดสูงเองด้วย ดูตามนี้นะครับว่าเธอเนี่ยกระโดดสูงขนาดไหน คือมันเหมือนเอาโต๊ะมาต่อแล้วกระโดดตบนะครับทำให้มันเหลือเชื่อมากๆ ก็เป็นจังหวะโถมเข้ามาอย่างนี้นะครับ ถึงขนาดมีการทำแคปชั่นไว้เลยนะครับว่า she can literally fly ก็คือเหมือนสามารถบินได้อย่างแท้จริงเลย อย่างชัดเจนเนี่ยนะครับ กระโดดมาสูงมากๆ ดูจากภาพเต็มเนี่ยนะครับ อะไรมันจะกระโดดสูงขนาดนั้น หากดูตามประวัติเนี่ยครับ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่า Mya Allen หรือ Mya Allen แต่น่าจะเป็น Mya Allen มากกว่า เธอเรียนอยู่ Reagan High School เพิ่งจบมาด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าเธออายุน่าจะประมาณ 19 แล้วก็ย้ายไป St. Mary College จากนั้นก็ย้ายไป Alabama University กรณีปีเดียวกันแบบนี้ก็คงจะย้าย เพราะว่าอาจจะมีโค้ชหรือว่าอะไรติดต่อให้เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนสถานที่เรียนเลย ซึ่งอายุเนี่ยยังน้อยนะครับ ข้อมูลของเธอค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้บอกวันเดือนปีเกิดอะไรแต่ใดมีแค่ส่วนสูงเท่านั้น แน่นอนนะครับว่าเราอาจจะเห็นว่าบาง action เนี่ยเธออาจจะกระโดดไม่สูงมันขึ้นอยู่กับว่าเธอมีโอกาสกระโดดมากน้อยแค่ไหนหรือว่าเธอเหนื่อยล้าจากเกมมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าพลังสปริงของเธอนี่ถ้าเกิดว่าแบบเต็มๆเลยแบบยังไม่มีอาการเหนื่อยล้าเนี่ยคือสูงมากๆเราให้ดูการบล็อกของเธอนะครับเธอไม่ได้สูง190หรือ200ย้ำนะครับว่าประมาณ178หรืออาจจะประมาณสัก180ก็ได้แต่ดูนะครับกระโดดมาพ้นแบบเยอะมากๆแล้วรูปร่างแบบรูปร่างนักกีฬาจริงๆแน่นอนนะครับว่ากระโดดสูงอย่างเดียวเนี่ยคงไม่ได้ก็คงต้องพิสูจน์ฝีมือหรือว่าอะไรอีกเดี๋ยวจะดูนะครับว่าก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่า Mya Allen หรือ Mya Allen หรือบางทีคนเรียกว่า Maya Allen เนี่ยจะยังมีชื่อที่หลายคนพูดถึงอยู่หรือเปล่าเพราะว่าแรงกระโดดของเธอสุดยอดถ้าเกิดว่าปั้นดีๆนี่แน่นอนคือถ้าจบมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ได้เวลาไปเล่นต่างประเทศซึ่งความสูงประมาณนี้อาจจะเล่นยากสักนิดหนึ่งแต่นึกถึงแรงกระโดดแล้วโอ้โหต้องบอกว่าเหลือคณาอย่างไรก็ตามนะครับว่าวอลเลย์บอลลีกสหรัฐเนี่ยเขาก็มีลีกในประเทศถึง2ลีกไม่ว่าจะเป็น LOVB หรือ Major League Volleyball นะครับเธอเนี่ยน่าจะมีโอกาสแจ้งเกิดได้ในไม่ช้าเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ